มีอะไรนะ Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ ช่วงย้อนวัยเก็บเก่าวันนี้ ผมจะย้อนกลับไปกับเกมที่มีชื่อว่า Psycho Dream เกมแนวแอคชั่น Side Scrolling บนเครื่อง Super Famicom วางจำหน่ายในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง โดย Riot ภายใต้การจัดจำหน่ายของ Telenet Japan เกมนี้มีเอกลักษณ์ด้วยธีมแฟนตาซีผสมโลกเสมือนจริง เน้นภาพกราฟิกหลอนๆ เหมือนความฝันและฝันร้าย รองรับผู้เล่นเดี่ยว โดยผู้เล่นจะได้เลือกตัวละครสองตัวที่มีสไตล์ต่อสู้แตกต่างกัน ซึ่งเนื้อเรื่องหลักของเกมนี้มันเริ่มในโลกอนาคตที่ผู้คนหลงลืมในเทคโนโลยี วี อาร์ หรือ Virtual Reality เด็กสาวชื่อไซยากะ คาโอริ เข้าร่วมเกมเสมือนจริง Demon City เกิดเหตุขัดข้องทำให้เธอติดอยู่ในโลกนั้น และกำลังจะสูญเสียจิตใจ ซึ่งองค์กรพิเศษส่งเรียวและมาเรีย นักล่าในโลกไซเบอร์ เข้าสู่ระบบเพื่อช่วยเหลือเธอ โดยต้องต่อสู้กับสัตว์ประหลาดและภาพหลอนจากฝันร้าย ซึ่งตัวละครหลักนะครับ ก็คือเรียว นักดาบสวมเกราะใช้อาวุธเป็นดาบพลัง โจมตีระยะใกล้ และสามารถอัปเกรดดาบพลังงานได้ มาเรีย หญิงสาวในชุดบอดี้สูทใช้แส้พลังงานโจมตีระยะไกลกว่า และปรับรูปแบบการโจมตีตามพลังที่เก็บได้ การเลือกตัวละครส่งผลต่อสไตล์การเล่นของผู้เล่น เช่น เรียว เน้นโจมตีแรงและใกล้ตัว ส่วนมาเรียจะคล่องตัวและคุมพื้นที่ได้ดีกว่า ซึ่งระบบ gameplay ของเกมนี้นะครับ รูปแบบการเล่นก็คือ Action Platformer เลื่อนฉากซ้าย ขวา กระโดด หลบ และโจมตีศัตรู เก็บ Power Up เพื่อเปลี่ยนอาวุธและเสริมพลังโจมตี เช่น เปลี่ยนเป็นยิงคลื่นพลัง ยิงกระสุนติดตาม ฉากในเกมออกแบบให้เหมือนอยู่ในฝันร้าย เต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างหลอนๆ ตัวประหลาดลูกผสม ระหว่างเครื่องจักรกับสิ่งมีชีวิต แต่ละด่านจะจบด้วยบอสที่มีจุดอ่อนเฉพาะ และการใช้การเคลื่อนที่ที่แม่นยำเพื่อเอาชนะ จุดเด่นของเกมนี้นะครับคือกราฟิกสไตล์โซรัลคือเหนือจริง ใช้โทนสีมืดๆและบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวๆให้ความรู้สึกเหมือนฝันผสมกับโลกไซเบอร์ เพลงประกอบให้บรรยากาศทั้งหลอนและเร้าใจ ศัตรูนะครับ และบอสมีดีไซน์แปลกตา เช่น หุ่นยนต์แมงมุมชีสิ่งมีชีวิตลูกผสม สัตว์ทะเลกับเครื่องจักร ไม่มีระบบเลือดแบบช่อง แต่มีพลังชีวิตที่ตกลงตามการโดนการโจมตี ทำให้ผู้เล่นต้องระวังตลอดเวลา Psycho Dream ถือว่าเป็นเกมที่ไม่ค่อยจะรู้จักมากนัก แต่เป็นเกมแอคชั่นคลาสสิก ยกให้เป็นเกมที่มีเอกลักษณ์ การเล่นกระชับ แต่ก็ให้ประสบการณ์แปลกใหม่ เช่นธีมโลกเสมือนจริง และศัตรูสุดหลอน เป็นเกมที่ผสมผสานระหว่างความงาม และงานศิลป์กับความท้าทายในการเล่น เหมือนกับคนที่ชอบเกมแอคชั่นแฟนตาซีในยุค เก้าสิบ นั่นเอง และนี่คือทั้งหมดนะครับของ Psycho Dream ที่ผมนำมาเล่าให้ฟัง ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ จะมัวรออะไรกันอยู่ครับ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ